สบายดีป้าลุง ตอนเช้าๆเนาะ แต่ตั้งแต่เช้าๆมื้อนี้ออกมานา อืมมืดแท้ อืม ออกมานาตั้งแต่เช้าๆมื้อนี้ ตื่นมา โทรหายายมื้อเช้านี่บ่ลุงเอ้ย มื้อนี้วันหยังวะวันอาทิตย์เพิ่นวะ มื้อนี้วันอาทิตย์
วันวันเสาร์
วันวันเสาร์เนาะ กุดจิตหล่อ ถึงแล้วโอ้ไวเด้เนาะ
คุยมันกำลังอุ่นใหม่เด้ค่ะ
มันใส่เบิ่งใหม่เนาะใส่ตัวใหญ่บ่
ตัวน้อย
ตัวน้อย บ่ค่อยใหญ่ปานใด บ่ได้แกงหน่อไม้แต่โดนแล้วลงไงมื้อนี้สิออกพาหน่อไม้ เหิงเติบเลย
เอาไปปิดน้ำบวบเมื่อเลย
บวบใส่
นักบวบเมื่อไหร่คะ อืม
บ่ได้กินแกงหน่อไม้แต่โดนแล้ว เหิงเติบเลย มื้อนี้ว่าสิไปหาหน่อไม้ มาให้ยายแกงให้กินคือเก่า มื้อนี้ ยายเพิ่นไปร่วมเด้สิบเอ็ดโมงเขามา สิบเอ็ดโมง เขามาสิบเอ็ดโมง เขาก็หาหน่อไม้ไปก็ประมาณว่า เพิ่นมาเรือนตอนนี้เจ็ดโมงเนาะแปดโมง เก้าโมงบ่ เก้าโมงเนาะเพิ่นมาเรือนเนาะ มาหาหน่อไม้ พุจิรอนำมาลุงเอ้ย มาจับหน่อย
เฮ้ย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 
นี่ สั่นบ่
อืม
โอ้หนทางอันนี้จะเป็นทางออกหน้าบ่ลุงเอ้ย ออกออกอยู่คู่มื้อทางเส้นนี่ มื้อใดไปเติมน้ำมันก็บ่ได้ออกทางนี้
ออกทางนี้คือเก่าจ้ะ
ฮะ
ออกทางนี้คือเก่า
เออนี่คือเก่าเนาะ
น้องสอนหนู
เออ มาใส่เบ็ดสุดนั้นในห้องนี่แหละ เบ็ดปลา ทั้งเบ็ดปลาทั้งเบ็ดกบ อืม เบ็ดปลาก็ใส่เบ็ดกบก็ใส่ ห้องนี่แล้วเบิด อืม ใกล้สิฮอดแล้วแหละบ่ลุงเอ้ย ยายว่าคุจิรอมาใส่แกงหน่อไม้นี่เด้อเพิ่นว่า จักสิได้หรือบ่ได้ <laughs> จิรอก็มันอดแล้วบ่ยามนี้ตอนตอนนี้มันอดแล้วบ่นี่เนาะมื้อก่อนน่ะคนมื้อวานนี่ก็แดดเบิดมื้อ มันน่าสิอดเนาะ มันน่าสิอดแล้วปานนี้ หน่อไม้ก็บ่เขาเจ้าหาก่อนแล้วบ่จักปานนี่นะ อีหลีเด้ มันสวยเติบแล้วบ่ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้วเนาะ เจ็ดโมง ก็สวยเติบคือว่าแหละ อันนี้หน้ายังหน้าโคกบ่นี่นะ เอองามเซยเนาะเขาหน้าโคกก็ได้ อ่ะเดี๋ยวพอกันอยู่เถียงมาตรงไหน มาหอดเลยหอดหมองแล้วลงไง หอดหมองแล้ว อืมทองกับห้องหิวข้าวบัดนี้จะละปั่นข้าวเช้า อยากกินข้าวแล้ว อืมไม่เฒ่าหาก่อนล่ะบ่จักนะ คุณ คุณ ไม่เฒ่าแล้วหาก่อนแล้วบ่ เต็มตาบ่ นั่นน่ะมัน เออ
ยังไงล่ะ ก็หาแล้วค่ะนี่นะ บ่บ่บ่หาหาลูก
หืมมาหาละครั้งนะ <laughs> หน่อไม้บ่มีบ่
ทางได้กูบ่ได้หา
นี่เด้เราบ่ได้หาข้างนี้คือบ่หาข้างนี้ซะ อืมเบิ่งบักหอยก่อน พอได้ใส่แกงหน่อไม้เออ หอยโข่งสิแกงหน่อไม้บ่แม่นหอยโข่งติเนาะหอยสลิ
งามเนาะ
ฮะ
บ่อยากมีหน่อไม้มันแห้งเลย
มันแห้งอะบ่ค่อยมีหน่อไม้ว่าซั่น บ่ว่าดอกแห้งน้ำไก่หนองนั่น กอไก่หนอง โซลี่ก็บ่มี พอได้ใส่แกงหน่อไม้ จักหกเจ็ดหน่วย น้องนี่หลายหลายแต่บ่ลงมากั้นอึ่งกับบ่ทูน เขากั้นจั่งใดวะกลางอึ่งกั้นกั้นอึ่งน้องนี่แหละ เขากั้นจั่งใดเจ้าแล่นลงใส่น้ำ อึ่งมันลงน้ำเด้บ่ลงมันเงยหัวอื้อ อื้ออ้างอ้างอยู่ เห็นลุงลุงเพิ่นก็หาอยู่โคก บ่ทูนก็หาอยู่โคกเจ้าแล่นไล่อึ่งอยู่ในน้ำ <laughs> เป็นตาหัวหลายอึ่งมันอยู่ทางโคกเด้บ่ลุงมันบ่ทันลงน้ำ
คนเคยหา
คนบ่เคยหา
ทางหนึ่งตัวหาทางหนึ่ง
<laughs>
ทำไมบ่ได้ง่ายๆ
ท้องห้องกูกูอยู่ พอได้แกงอยู่บ่ ฮะ
บ่ฮู้แล้วอ้าสองกอ
โอ้โหอะไรวะจ๊ะ เดี๋ยวน้องขุดเป็นขุด หาหน่อไม้เดี๋ยวจะหาหอยบอกเบิ่งก่อนบ่ลุงเลย เจ้าพอได้ใส่แกงหน่อไม้ไปจัก ลมมาแล้วบ่ลุงเอ้ย เห็นน้องคุณเขาเกาะแล้วแต่แต่งหึงเลย นี่บ่ลุงเอ้ย ได้แนวใส่แล้วหอย หอยโขงเวนเวนเท้าโขงไงเนาะหอยเชอรี่ เลาะหาหอดพอแล้วบ่ลุงเอ้ย เดี๋ยวน้องคุณไปหาข้างหน้าสิหาอีกพอได้ใส่แกงหน่อไม้ ใส่น้องคุณนะคือเห็นเราหาหน่อไม้โกนแต่แกงหึงเลยลายไปนั่นบ่ จะซื้อทุกอย่างมาอยู่คุณ ตัวใส่หยัง ไม่ขอยมันพอจะไปใส่หอย ก็จะไปหาหอยก่อน หาแนวเหมือดเหมือดแกงหน่อไม้ ใส่หลายอย่างมันจังแซ่บใส่บักกี้หอย ใส่
ให้จูบบ่
จิลอเด้หอยจูบมีบ่ในเนี่ย หอยเด้หอยไม้เฮียแล้วนะเก็บไว้นะ มีบ่หอยจูบนะ
มันจะมาใส่กระต่ายก่อนนะใส่นักดิ
โอ้ได้หลายเติบได้ มันนักดอกมันใส่หน่อไม้อีนะกินข้าวถึงเลย เออใกล้จะพอแกงแล้ว
เขาจะเอาเขามาบ่ได้เลย
อือ
มันหก
นี่สับอีกเลย แกงหน่อยๆแต่หาแนวเหมือดลายๆไปลงเลยหาแนวใส่ลายหอยจูบเนาะ ไปไปงมหอยจูบพร้อม
เอาให้จูบนะ
หอยจูบ หน่วยใหญ่ได้เลย หาหอยจูบใช่น้ำ พอได้อยู่ไปลงเลย เจ้าว่าเขาท่านเด้นี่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  แกงได้อยู่นี่
โอ้ย
ฮะ
หยอดหน่อย
ยอดหน่อยบน นี่มันโป่งบ่จักเลยนี่มันหักกับซีดินนั่นนี่ นี่เขาจะเอาแล้วหาหน่อไม้ช่วงมันลายนะหาเป็นอยู่ปะลุง แต่แต่ว่าช่วงนี้นะหาบ่เป็นแล้วเฮ็ดสิหาเอาหยังมัน
น้อยๆ
น้อยนึง
เอา ต่อไปแบบนี้ก็สิได้เอา
พอได้อยู่ได้ ต่อไปนะ <laughs> ต่อไปนั่นแบบสนิโก้ซ้ำยังบ่ได้เหลือแล้ว มันเริ่มมันแห้งเลยดิก่อนไม้เริ่มแห้งเลย พ้นมันก็ล่าเลยมันไปแล้วพ้นก็ เขาเขาบ่ได้เลยนะได้มันก็หกแค่นี้ โอ้หมุนปลาไม้น่ะบ่ได้ดอกลุงเอ้ย เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องมาสิไปหากี่หอยก่อน ให้ครูไปหาหน่อไม้ หน่อไม้ก็พอแกงนะ สิหาแนวมือแต่ไปลงไปเก็บมากันพริกล้อมา ใช่เลย นี่ เก็บบักพริกมาใส่ลูกโดด ใส่ลูกโดดน้ำยังงั้นนั่นน้องคุณผู้สิทากันบักพริกเลยทาอะไรบัดนี้ ขี้ห้อยก็ได้หลายเติบ หลายเติบลงบักหอย ใส่แกงหน่อไม้ เมื่อเอาแป้งขัดออกพวกอันนั้นมัน เก็บบักหอยจูบมาพร้อมสี่ห้าหน่วยโอ้ยหน่วยน้อย คันหอยจูบนี่มันสิแยะ แยะ คันบ่ค้างไว้ จัก อัน สองมื้อสามมื้อ พอแล้วบ่อย่าหาแล้ว ตะกี้ว่าจะบ่ได้หน่อไม้แกงพู้นแหละ มาแล้วก็ยังหลายอยู่ หาบ่ได้หลายบ่ได้ลงเลยหาสี่ห้าก่อ สี่ห้าก่อ หาผักแก้มบัดนี้ สิไปขุดจิหล่อ จักสิบปลายโตพอได้ใส่ แล้วก็สิเมื่อไปลงไอ้หิวข้าวนะอยากกินข้าวเลย แล้วได้กินข้าวเช้า ขุดจิหล่อทางไหนมีขุดจิหล่อเนี่ย หนักเดี๋ยวบัดนี้น้ำขี้หอย พากันเดี๋ยวมือแล้วไปลงไง ขุดจิหล่อแล้วก็สิเมื่อแล้วหาเก็บผักก่อน มาแกมแกงหน่อไม้ ป้าขี้หอยขี้หอย นี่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  เสียบหน่อยหมักอยู่ดอกหมักใหญ่ๆเลย ป้าตรง ไม่ใช่ เก็บมาแล้ว น้องพี่บักกี่ดอก ฮะ แม่ยัง เป็นน้ำเมืองหมูห้อยก่อน นี่หมากหนึ่ง
เต็มกกเลย
มียังเต็มกกนะ แมงข้ามบ่ <laughs> เบิ่งคุณแมงข้ามแมงข้ามเต็มกก ใส่เก่งนะไหม <laughs> เบิ่งให้ใส่ใส่ ใส่เต็มกกจ้ะนะ บ่ได้ปิดคลิปดอกนั่นเองนะ
เต็มกกเลย แนมขึ้น
ใส่
แนมขึ้น
ตัวหนึ่งสองตัว
พี่
เออ
บ่เคยจะไปหาใหม่มาตอนอาทิตย์ไปโตก็มันจะเห็น
เต็มกกว่าซั่นมีอยู่วันวังสิบไปโตนี่ตกแล้วตัวนึง เดี๋ยวนะ เห็นอยู่ เด็ดเด็ด ยังคานสเกงน้ำใหม่ จะใส่ถุงยางวะ
ใส่กระตานี่
เสือตาปะไปที่เนาะ ตัวแรก หลายโตอยู่ลงอยู่เทิง ใส่แกงหน่อไม้นี่ก็โอ้แซ่บของจิหล่อผู้บ่จักนี่นะ ผู้มักบ่ลุงไงผู้บ่มักก็บ่มัก ส่วนหลายมันอยู่แถวกกผาง ต่อยเอาเคยหลายปีนะ ลงมาก็เห็นอีกแล้วบักขี้หอยแล้วบักขี้หอยคือลายแต่ว่าในนี่นะ นี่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  หอยหอย อันนี้ก็แม่นบ่จักนี่แม่นได้ตัวนี้ก็ ปาโต หอย ไปนั่งไปนั่งไปนั่งเอาบักหอยก่อน อันนี้ก็บักหอย ปาโต ตะกี้เฮาย่ำบ่ได้ใส่แกงหน่อไม้บาดนี้สิกลายใส่แกงหน่อไม้เลย สิบ่แม่นแกงหน่อไม้แล้วบาดนี้ สิกลายไปต้มหอย เออหลายเติบเด้อ เดี๋ยวต่อยแมงคามแล้วสิหาใหม่ไปลงไง หลายๆแล้ว ใส่ มันสิตกอยู่บ่ บ่เห็นดอกมืด มันบ่ตกไหมจะมันอ่อนโพด นี่เรียบร้อยตัวแรก ตัวอันตัวที่สอง ตัวที่สอง ใหญ่เติบเด้อ นี่ ตัวที่สอง น้องคุณบอกให้หาใหม่ยาวๆเขาก็เห็นโดดเดียวนี่แหล้ว
โอ้บ่ได้ดอกเฮ้ย มาขอสิสั่น
พี่ชันบ่
สั่นหลังซ้ำเด้อ
เออมันสิบ่ลงเบิดบ่นี่โผ โผปลาตัวเป็นสิบ
เบิดเลย
เบิดเลย เก็บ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 นี่ไปใส่เบิดบ่นี่ ไปเช้าสามสิบผมไปจับเมื่อกี้นี่
โอ้โห
นี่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  ตกคลุกคลุกลงลงป่าเบิด
ร้ายเขาบอกแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวเก็บก่อนมาลงไอ้สิเล็กโต แมงคามสิบปลายโต กำปั๊มอยู่สิบเช้าไปโตตกคลุกลงเบิดเลย ได้หกโต นี่หกโต ขี้หอย หามาขี้หอยดีกว่า ใส่แกงหน่อไม้ไปลงไงหกโตกะ มาเบิ่งขี้หอยกัน เนี่ยน้องความกุจิรอ อ๋อเนี่ยน้องมาสิขอลาไปคลิปละป่าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องมดในเด้อป่าลุงถ้ามาคลิปหน้าป่าลุงสบายดี